สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำสอนของพระอริยะ แห่งสยามหรือประเทศไทยเรา วันนี้ ก็เป็นเรื่องราวคำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโท เขาเรียกว่าพระอะไรพระเซนนะฮะเป็นเซนแล้วก็ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นฝรั่งเยอะ นะท่านพูดฝรั่งไม่ได้แต่สอนฝรั่งได้ฝรั่งเป็นลูกศิษย์เยอะแยะไปหมดเลยนี่ก็คือความสามารถแล้วก็สามารถที่จะสอน ง่ายๆเข้าถึงนะโดย เหมือนกับพระเซนเนี่ยพระเซนนี่ก็ไม่ต้องสื่ออะไรกันมากเข้าถึงเลย วันนี้ เรื่องแรกที่ผมนำมาที่หลวงพ่อชาท่านได้สอนไว้ท่านพูดถึงเรื่องการปล่อยวาง โยมไม้อันที่อาตมาถือนี่นะมันสั้นหรือว่ามันยาวนี่ท่านถามสั้นหรือยาว โยมไม้อันนี้ธรรมชาติแท้ๆของมันก็มีแค่นี้เท่านี้ มันไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาว โยมต้องการที่จะให้ไม้นี้มันสั้น มันสั้นเข้าหรือยาวออกนั่นแหละคือความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรายอมตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ยอมที่ไหนทุกข์ก็ไม่เกิดที่นั่น เห็นไหมครับ หลายคนฟังแล้วอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อชาท่านอยู่ๆก็หยิบไม้ขึ้นมา คือไม้เนี่ยมันง่ายๆกุศโลบายในการสอนนะพระแต่ละ องค์แต่ละรูปท่านก็ อะไร ใช้ไม่เหมือนกันบางท่านก็ใช้ธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวบางทีก็ใช้คำพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าเอามาอุปมาอุปไมยสอนคนหลวงพ่อชาท่านใช้ไม้อันเดียว แต่ท่านฟังให้ดีนะครับท่านถามญาติโยมว่าไม้เนี่ยสั้นหรือยาว มันก็ต้องถามว่าเปรียบเทียบกับอะไรนะเปรียบ กับทอไอ้ไม้อันนี้ก็จะสั้นถ้าเปรียบเทียบกับไม้จิ้มฟันไอ้ไม้ที่หลวงพ่อท่านถือเนี่ยยาวกว่าเห็นหรือยังครับ เพราะฉะนั้นไปเปรียบนี่แหละไอ้ส่วนเกินส่วนขาดที่ท่านบอกแล้วไอ้ที่ยาวหรือสั้นเนี่ยคือทุกข์ คือเปรียบแล้วมันเกิดปม สมมุติว่าเรามีเงินเดือน 50,000 ไปเปรียบเทียบกับหมื่นสองหมื่นนี่เราเหนือกว่า แต่ไปเปรียบเทียบกับเงินเดือนเป็นแสนเราก็เตี้ยกว่าน้อยกว่าเห็นไหมพอเปรียบเนี่ยมันเกิดปม ปมเนี่ยมันก็คือมีปมเด่นกับปมด้อย จะสังเกตไหมบางคน อวดใหญ่นะตัวนี้ปมเด่น พอปมด้อยก็คือเรามันลูกชาวบ้านเราไม่มีเรามันยากจนเรามันไม่มี การศึกษาสูงอะไรเนี่ยปมด้อยก็พยายามเปรียบเทียบเมื่อเปรียบมันจะเกิดปมเมื่อเกิดปมมันก็เกิดปัญหาที่หลวงพ่อชาท่านบอกว่าไอ้สั้นหรือยาวนี่แหละมันทุกข์ เนี่ยเราจะไปเปรียบกับอะไร ภาษีจีนก็บอกว่า เปรียบที่สูงเรายังขาดเปรียบที่ต่ำเรายังเหลือเห็นไหมฮะเนี่ยมันแล้วแต่คิดนะครับไอ้ที่มันมีปัญหาทุกวันนี้ก็คือเนี่ยท่านพูดไว้หัวข้อนี้ก็คือการปล่อยวางนะฮะอย่าไปเปรียบเทียบเด็ดขาดถ้าไม่มีสิทธิ์จะไปเปรียบเทียบจะเปรียบเทียบเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยมันก็เปรียบเทียบได้เอาไอ้นี่โอ้โหนี่สูงกว่าเราเยอะเว้ยแล้วที่ต่ำกว่าเราก็ต้องเยอะแยะเราก็มีใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบมันเกิดปมไม่ดีมันเป็นทุกข์เนี่ยหลวงพ่อชาท่านบอกว่าทุกข์เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องยอมตามธรรมชาติเพราะธรรมชาติมันเกิดมาเอาเป็ดปากทำไมเป็นอย่างนั้นมันก็เอาปากมันเนียนๆโค้งๆมันก็แซะอะไรต่ออะไรกินอาหารไอ้นกกระยางก็ต้องปากคมหน่อยขาต้องยาวหน่อยเพื่อยืนในน้ำได้จิกปลากินเนี่ยธรรมชาติมันสร้างมาอย่างนั้นนะครับ ที่ ปลาบางตัวปากมันก็พูปลาบางตัวปากมันก็ยาวปลาฉลามปลาอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ดีไซน์มันก็ออกแบบมาสำหรับล่าเหยื่อ หรือปลาที่ ไม่มีเขี้ยวไม่มีฤทธิ์ก็กินตามธรรมชาติไปนะ เพราะนั้นนี่ก็คือเปรียบเทียบไปฟังเนี่ยไม้สั้นหรือไม้ยาวอันนี้น่าคิดนะเพราะหลวงพ่อชาเวลาท่านสอนเนี่ยบอกแล้วคล้ายๆกับพระเซนนะเซนนี่ก็ใช้วิธียิงตรงเลยไม่ต้องมีคำอธิบายมาก นะอย่างอาจารย์ เซนจะสอนลูกศิษย์เนี่ยก็พาลูกศิษย์ไปที่สระนะว่า คลองริมคลองแล้วก็จับกดน้ำทีละคนทีละคนไอ้ลูกศิษย์ก็สำลักน้ำแทบตายอาจารย์เซนก็ถามว่าเมื่อกี้ที่จับกดลงไปในน้ำต้องการอะไรเอ้าก็ต้องการอากาศหายใจก็นั่นน่ะสิเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยก็เราต้องทำให้เหมือนกับอยากได้อากาศหายใจมันถึงจะสำเร็จ เนี่ยคือพูดง่ายๆมันต้องเต็มร้อย ทำอะไรต้องเต็มร้อยถ้าไม่เต็มร้อยมันก็แผ่วเดี๋ยวก่อนก็ได้ มันยังเช้าไปสายไปมันยังมืดไปมันยังอะไรต่างเนี่ยพวกนี้ผัดวันประกันพรุ่งอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพระเซนจะสอนยิงตรงเข้าใจเลยนะฮะบรรลุก็บรรลุธรรมเลยถ้าไม่บรรลุก็เล่นกันยาวไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวของไม้สั้นไม้ยาวเนี่ยหลวงพ่อชาท่านชอบสอนผมก็อ่านเจอบ่อยๆในหลายตอนนะท่านก็จะพยายามเลิกให้เลิกเปรียบเทียบท่านบอกว่าไอ้สั้น สั้นเข้าหรือยาวออกนี่แหละเป็นตัวทุกข์ไอ้ตัวเปรียบเทียบนี่แหละเป็นตัวทุกข์เพราะฉะนั้นท่านเก่งกว่าใครดีกว่าใครมากกว่าใครก็อย่าไปเปรียบเทียบกับเขามันจะเกิดเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็นวรรคแรก อีกวรรคหนึ่งหลวงพ่อชาท่านบอกว่าโยมอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่า ถ้าเราจะปลูกต้นไม้ เมื่อกี้นี้ไม้สั้นไม้ยาวอันนี้ปลูกต้นไม้ อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเตรียมดินให้ดีขุดหลุมกว้างเม็ดลึกเม็ด นะคลุกดินด้วยปุ๋ยคอกอย่างดีปุ๋ยคอกก็พวก ขี้วัวขี้ควายนั่นแหละเขาเรียกปุ๋ยคอก แล้วจึงปลูกต้นไม้ลงไปเมื่อปลูกแล้วเราต้องคอยดูแลมันรดน้ำพรวนดินดายหญ้าล้อมรั้วกันอันตราย หน้าที่ของเรามีเพียงแค่นี้ ทำให้ครบ ทำให้ดีที่สุดส่วนผลที่ต้นไม้มันจะให้บางชนิด1ปีก็ให้ผลบางชนิด3ปี5ปี10ปี นั่นเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของต้นไม้เขาเอง เห็นไหมให้สอนแค่นี้ ถ้าเราอ่านแล้วเราคิดอะไรได้ครับ ก็คิดว่าหน้าที่ปลูกเป็นหน้าที่เราก็เหมือนหน้าที่ทำกรรม กรรมดีไหว้พระสวดมนต์หรือทำบุญบุญญกริยาวัตถุก็คือทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเป็นหน้าที่เราแต่ส่วนผลที่ได้เนี่ยมันจะได้บุญเท่าไหร่หรือว่าได้อะไรเท่าไหร่เนี่ย เป็นหน้าที่ ของธรรมชาติแล้วไม่ใช่หน้าที่เราก็เหมือนหลวงพ่อชาท่านบอกว่าจะปลูกต้นไม้ใช่ไหมก็ต้องเตรียมดินขุด หลุมเตรียมปุ๋ยอะไรต่างๆพอปลูกแล้วก็รดน้ำพรวนดินกั้น กันหมูเห็ดเป็ดไก่มันมาจิกยอด เนี่ยหน้าที่เราคือตรงนี้ดูแลก็เหมือนเราเลี้ยงลูกอ่ะมีลูกออกมาคนสองคนสามคนเราก็มีหน้าที่ให้การศึกษากินข้าวไปโรงเรียนแล้วก็สอนเขา ที่เหลือเป็นหน้าที่ของเขาเพราะบางคนสอนแทบตายมันยังไม่เชื่อ อันนั้นเนี่ยเป็นอะไรเป็นวิบากกรรมเป็นกรรมเก่าของเขาของเราด้วยมันก็ต้องมาเจอกัน นะแต่ถ้าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วเนี่ย นะแต่ส่วนใหญ่แล้วทำหน้าที่ดีที่สุดลูกมันก็จะเป็นไปตามคลองคลองธรรม เพราะฉะนั้นหลวงพ่อชาท่านบอกว่าปลูกพืชจะเป็นหน้าที่เราปลูกปลูกปลูกแต่เติบโตเป็นหน้าที่ของเขาจะออกเป็นเงาะเป็นทุเรียนเป็นมะม่วง จะหวานจะ เปรี้ยวจะอะไรต่างๆเป็นหน้าที่ของเขาของพืชชนิดนั้นๆบางชนิดก็เอาอย่างถั่วงอก3 วันทำมะม่วงก็หลายปีหน่อยถ้าเป็นต้นโศกต้นสักต้นลักเต็งรังก็หลายสิบปีหน่อยถ้าเป็นต้นสักก็ยาวหน่อยแต่ราคามันก็จะมากตามลำดับไป ก็เหมือนคนเนี่ยคนเรียนแค่ป.6 มันก็ได้งานแค่นี้ ถ้ามัธยม6ก็ได้งานแค่นี้ปวชปวสปริญญาตรีโทเอกด็อกเตอร์มันก็มีงานทำรองรับสิ่งที่เราเรียนมาเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็เหมือนกันนะยิ่งแข็งแกร่งมากเป็นไม้เป็นมันอาจจะไม่มีผลแต่ว่าราคามันจะแพงไม้พยุงไม้สักอะไรพวกนี้ราคามันจะแพงมันต้องใช้เวลาถ้าถั่วงอกมันก็นิดเดียวเอง <laughs> ไม่มีอะไรมีแต่น้ำนะเลยต้นก็ยาวๆนะฮะแล้วก็เอามากินกับก๋วยเตี๋ยวนิดหน่อยเอามาผัดกับเต้าหู้ผัดกับเลือดหมูอะไรเงี้ย มันก็ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เรามีหน้าที่ทำความดีแต่ผลของความดีเป็นหน้าที่ตามธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นบางคนไปไหว้พระสวดมนต์9 วัด100 วัดบอกโอ้ไม่เห็นได้ดี <laughs> มันยังไม่ถึงเวลามันนะสมเด็จโตบอกมันยังไม่ถึงเวลาอย่าไปเรียกร้องเทวดาฟ้าดินอยู่เลยเมื่อถึงเวลาชั่วฟ้าจบดินก็ต้านจะไม่อยู่เห็นไหมเอาของสมเด็จโตท่านมาแปะหน่อยหนึ่งถึงจะได้เห็นภาพชัดว่าหลวงพ่อชาท่านบอกว่าปลูกต้นไม้ก็เป็นหน้าที่ปลูกไป แต่ผลนั้นเป็นหน้าที่ของธรรมชาตินะจะเร็วจะช้าอยู่ที่ชนิดของต้นไม้ก็เหมือนเราทำดีเนี่ยเพราะบางคนทำดีให้กับคนคนเดียวกับทำดีให้กับคนอีกล้านคนก็ไม่เหมือนกันแล้ว เพราะทำดีหนึ่งแต่มีผลถึงล้านเช่นสมมติคนเป็นรัฐมนตรีนะ ลดค่าไฟได้สมมติค่าไฟมัน10 บาทลดเหลือบาทเดียว2 บาทอันนี้เขาได้บุญเยอะ แต่ถ้าเกิดราคาบาทนี่ไม่ขึ้น10 บาทอันนี้บาป <laughs> กรรมเยอะนะนี่ก็เปรียบเทียบให้ฟังหรือลด ราคาข้าวหรือราคาในท้องตลาดน้ำมันลดน้ำมันจาก40ไปเหลือ20 25อะไรต่างๆเนี่ยลดลงไปชาวบ้านได้ผลบุญนั้นเยอะเราก็ได้บุญตรงนั้นเยอะ แต่ถ้าเราทำเพื่อตัวเรา ขายแล้วได้กำไรมัน ก็ได้นิดหน่อยน้อยมากนะฮะแต่ถ้าทำเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของแผ่นดินเพราะฉะนั้นท่านไปสังเกตได้เวลาเราจะทำบุญเนี่ยให้ทำกับมูลนิธิทำกับผลพวงที่มันจะได้พวกนี้ได้คนจำนวนเยอะได้รับผลได้รับอิทธิพลจากเรานั่นแหละคือบุญใหญ่ก็เหมือนที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านทำมา 70 ปี โครงการพระราชดำริ 4,000 กว่าโครงการ นั่นแหละบุญใหญ่นะเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องต้นผลหมากรากไม้ เรื่องประชาชนมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข อันนี้คือผลใหญ่ เพราะฉะนั้นนั่นแหละท่านทำให้ดูเป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย มีหน้าที่ที่ทำตรงๆกับไม่ทำ ไปยักยอกไปปิ้นปล้อนหรือทำเบียดกระเบียดกระเสียนของหลวงกลับมาเนี่ยมันก็ยิ่งได้บาปไม่ได้บุญ เหมือนจะเป็นได้บุญนะคนที่เป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยเขามีบุญ แต่ว่าส่วนมากจะเอาไปทำบาปมันก็จะได้บาปกลับมาไม่ได้บุญหรอก เป็นใหญ่เป็นโตนึกว่าจะได้บุญทุกคนเพราะเผลอคนเก็บขยะข้างถนนเอาไป ทิ้งในที่ที่มันควรจะอยู่เนี่ยกลับได้บุญมากกว่า เพราะฉะนั้นอยู่ที่เจตนาของเรา กรรมก็คืออยู่ที่เจตนา พุทธเจ้าบอกว่าเราเรียกเจตนาว่ากรรมนะฮะคือเจตนาทำกรรมดีก็เจตนาดีอยากจะทำอะไรที่สิ่งมันดีๆคือตั้งจิตเจตนาให้เต็มที่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งหลวงพ่อชาท่านบอกว่าการจะละความชั่วไม่กระทำความผิดมันยาก การทำบุญโจรมันก็ทำได้มันเป็นเหตุมันเป็นปลายเหตุนะฮะ การทำบุญโจรก็ทำได้เห็นไหมล่ะครับหลวงพ่อชาบอกบุญทำได้แต่การไม่ทำชั่วเนี่ยมันยากเนี่ยมันสำคัญนะคนไม่ทำชั่วนี่ก็โอ้โหสุดยอดเลยพระเจ้าบอกว่าไม่ทำชั่วไงทำความดีทำจิตให้ผ่องใสการทำดีทำบุญเนี่ยโจรมันก็ทำได้มันเป็นปลายเหตุ การไม่กระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละเป็นต้นเหตุนะฮะ ฟังธรรมศึกษาธรรมในคัมภีร์แล้วไม่นำมาปฏิบัติก็เหมือนกับถือผลไม้ไว้เท่านั้นยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้ลิ้มรสก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแม่หลวงพ่อชาสุดยอดจริงๆเปรียบเทียบว่าเอาผลไม้มาแล้วก็โหแม่ไอ้เงาะอันนี้ดีไอ้ อะไรส้มอันนี้หวานมันเปรี้ยวเผ็ดไม่รู้หรอกเพราะยังไม่ได้กิน ถ้าปอกเปลือกแล้วยัดใส่ปากเมื่อไหร่ถึงจะได้รู้มันเปรี้ยวหรือมันเผ็ดมันหวานมันอะไรต่างๆกันเนี่ยธรรมะก็เหมือนกันเป็นรูปๆคำๆธรรมะปะแป้งอะ เอาแต่อ่านเอาแต่ศึกษาแต่ไม่น้อมนำเอาธรรมะมาปฏิบัติมันก็ไม่ได้ผลมันต้องเอาธรรมะที่พุทธเจ้าสอนหรือพระอริยะที่สอนมาเนี่ยนำไปปฏิบัติมันถึงจะได้ผล เนี่ยละความชั่วไม่กระทำความผิดมันยากเห็นไหมละชั่วอย่างเดียวเนี่ยถึงไม่ทำดี เราก็อยู่ในสังคมยังมีความสุขแล้วคนในสังคมก็มีความสุข แต่เพราะว่าทำบุญเนี่ยก็บอกโจรมันก็ทำได้อ้าวจริงไหมคนที่ไปปล้นก็มาคนที่ไปโกงกินคอร์รัปชันทำบุญได้เยอะเลยเป็นร้อยเป็นล้านไม่มีประโยชน์เพราะเงินต้นตอมันผิดไงต้นตอมัน เป็นอกุศลกรรมไม่ใช่มาจากกุศลกรรมเพราะฉะนั้นคนจะทำบุญ5 บาท10 บาท100 บาททำไปเลยเพราะเงินเราบริสุทธิ์ อย่าไปกลัวนี่แหละครับหลวงพ่อชาท่านก็สอน เล็กๆน้อยๆผมก็หยิบประเด็นเล็กๆน้อยๆนี้เอามาขยายเอามาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่ลูก